สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา เอ่อทำตัวสบายๆกันนะคะ ก็วันนี้ทำอะไรดี ทำอะไรดี อ่าจะบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนเราเองนะคะ เพื่อนกันก็ชื่อว่าพราวนะคะ รับมือด้วยค่ะ เย้ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่โรงเรียนนะ เนี่ย โรงเรียนเต็มไปหมดเลย นะคะ ก็วันนี้ทำอะไรดี
วันนี้ เออ จุดจุดจุด
<laughs> จุดจุดจุดก็ แนะนำเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาลงที่เข้ามาอยู่ในคลิปนิธิวัส Sukhakul กันนะคะ เดี๋ยวเราก็อัดคลิปนี้เสร็จนะ หยอดเลยหยอดเลย
อะไรอ่ะอัดคลิปกันปะ
อัดคลิป
ไหน ลง YouTube
สวัสดี
เอาเพื่อนใหม่ด้วย
<laughs> สมน้ำหน้า
เรามาดูวิวกันเถอะ
มารี
แกทำบ้าอะไรน่ะ
มารีวิวกัน รีวิว <laughs> ดูนี่นะคะเพื่อน
น้องเออเลย
น้องเอ๋อน้องเอ๋อน้องเอ๋อ นี่คือท่าทางโอ๊ย
เดี๋ยวต้องไปเรียนพิเศษไป
อย่า ก็วันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ก็ ใช่ค่ะก็นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบา
มันน่าถีบมากเลยค่ะเรียนเก่งใจ
ย